เชลซีเจ็บเป็นสิบพักกันยาวจะไหวไหมเนี่ย สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบนซ์ Official นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับเชลซีมีโปรแกรมลงเตะนะครับตีสองวันนี้ที่ Stamford Bridge นะครับผมเป็นเกมที่สามละเกมนี้ต้องสามแต้มแหละครับเจอกับลูตันทาวน์น้องใหม่นั่นเองนะครับผมก็ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของอาการบาดเจ็บกันหน่อยนะครับต้องบอกว่าเจ็บกันเป็นสิบพักกันยาวหลากหลายคนนะครับบางคนเนี่ยเพิ่งจะเล่นดีฟอร์มเข้าตาด้านเจ็บไปก็ซะอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยโพเชติโน่นะครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ก่อนกงก่อนเกมอะไรกันไปแล้วนะครับก็ปวดหัวเลยครับเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวผู้เล่นบาดเจ็บมันก็เป็นสิ่งที่อ่ามันมันเหนือการควบคุมสำหรับโพเชติโน่เหมือนกันนะครับคือเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า ตัวของโพเชติโน่เองเนี่ยเขาบอกว่าอืมมันควบคุมไม่ได้อะนะฮะมันไม่ได้เกี่ยวกับการซ้อมแล้วก็ไม่ได้ซ้อมพอหรือไม่พอคือมันไม่ได้เกี่ยวครับนี่มันคือฟุตบอลมาอธิบายยากครับว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของโชคด้วยซ้อมวิธีที่ผิดหรือเปล่าแต่ถ้าพูดถึงในจุดหนึ่งแล้วมันก็จะมีความโชคร้ายเข้ามาเกี่ยวข้องเลยครับเพราะอย่างที่บอกไปครับว่าเชลซีนั้นณตอนนี้เจ็บกันเป็นสิบพักกันยาวๆครับขนาดว่าโรเมโอลาเวียครับดาวเตะที่เพิ่งจะดึงมาใหม่จากเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมนะแต่ทีมชาติเบลเยียมคนนี้ล่าสุดเนี่ยโอ้โหโพชิโน่ก็บอกว่าต้องใช้เวลาราวๆสามสัปดาห์ในการเรียกความฟิตของลาเวียนะครับล่าสุดเนี่ยลาเวียก็เพิ่งจะมีภาพมาวิ่งซ้อมที่คอปแฮมกันไปนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนในรายของมอยเซสไกเซโดเนี่ยทางฝั่งของพอชก็บอกว่าพร้อมแล้วที่จะลงเป็นตัวจริงในการเจอกับลูตันทาวน์ในค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวก็มารอดูนะว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนในช่วงของตลาดซื้อขายครับก็ยังเปิดอยู่นะเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่า ล่าสุดในเชลซีก็ปิดดีลไปสองคนแล้วฮะยอเยเปโตวิชนะครับผมแล้วก็ดาวิดวอชิงตันที่ดึงมาสองคนนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้มาดูเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้เล่นบาดเจ็บกันหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันมีใครอะไรยังไงกันบ้างนะครับจริงๆเนี่ยมันก็เก้าคนแหละแต่ว่าคนที่สิบจะไม่นับก็ไม่ได้นะครับมันค่อนข้างที่จะแบบแหมสงสารแกไปหน่อยถ้าจะไม่นับนะครับนั่นคือมาลองซานนะครับเจ็บซี่โครงนะครับแล้วก็ต้องพักกันไปยาวๆนะเวลานี้ยังไม่รู้ว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่สำหรับมาลองซานนะครับหลังจากที่กลับมาจากการยืมตัวจากโมนาโกนะครับอาร์มันโดโบรยาครับเจ็บ เอ ซี แอล ไปนะครับผมแล้วก็มีการกลับมาซ้อมกลับมาซ้อมมาแล้วแหละแต่ว่าสภาพร่างกายยังไม่ฟิตเต็มร้อยนะแล้วก็ทางแซมนะครับที่เป็น account เนี้ยบอกว่าเหมือนกับโบรยาอาจถูกปล่อยตัวออกไปในช่วงของท้ายตลาดก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมต่อมาครับโมดิเบเดชิลนะครับผมก็ตำแหน่งของ อ่าเบโนบาเดชิลเองเนี่ยก็เจ็บโคนขาหนีบแล้วก็เจ็บมาต้องนานแล้วก็สักพักหนึ่งแล้วนะครับเจ็บมานานแต่ว่ายังไม่หายเจ็บสักทีครับนี่ก็ลากยาวมาก็คาดว่าน่าจะกลับมาจากพักเบรกทีมชาติในในช่วงของกลางเดือนนู่นเลยนะครับมาคัสเบสติเนลลี่ครับผู้รักษาประตูคนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าบาดเจ็บอะไรไม่ได้ระบุนะครับแต่ว่าก็จะเก็บมาเมื่อไหร่เนี่ยกลับมาเมื่อไหร่ยังไม่รู้เหมือนกันจะกลับมายังไงตอนเนี้ยก็เป็นลูคัสเบิร์กสตอมแล้วก็เปโตรวิชนะฮะที่เป็นในด่านที่แย่งกันระหว่างมือสองมือสามครับเวสลีย์โฟฟาน่าครับก็เรียบร้อยเลยครับ เอ ซี แอล ครับเอ็นหัวเข่านะครับเรียกว่าพักกันไปอย่างยาวนานสำหรับเวสลีย์โฟฟาน่าก็น่าจะกลับมาประมาณปีหน้านู่นเลยนะครับต่อมาครับนั่นคือลีสเจมครับเจ็บ hamstring นะครับผมลีสเจมเนี่ยก็คาดว่าน่าจะต้องพักกันไปราวๆอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนครับจากการเจ็บ hamstring ซึ่ง เจ็บบ่อยมากๆอยู่แล้วนะครับผมเทเวอร์ชโรบาครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เจ็บ hamstring ครับพักราวๆหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งนะครับเรียกได้ว่าเชลซีนั้นเจ็บกันเยอะแยะเต็มหมดครับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับเจ็บ เอ็ม ซี แอล ครับเอ็นหัวเข่าด้านในนะครับผมแล้วก็ต้องพักกันไปเรียกว่ายาวๆเหมือนกันสำหรับนั่นของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับราวๆ สี่ถึงหก เดือนนะครับผมเรียกได้ว่าพักยาวขนาดนี้โอ้โหช่วง pre-season นั้นฟอร์มอย่างเทพแฟนเชลซีก็อยากเห็นเป่าลูกโป่งที่พรีเมียร์ลีกแต่ท้ายที่สุดก็เป็นไงแหละครับเจ็บกันไปนะครับแล้วก็รายล่าสุดที่เจ็บในสนามนั้นนั่นคือคานี่ชุกุเมกาครับก็เจ็บ เอ็ม ซี แอล ที่หัวเข่านะฮะเหมือนกับเอ็นคุนคูเลยนะครับแต่ว่าอาการเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หนักมากขนาดนั้นครับชุกุเมกาเนี่ยคาดว่าพักราวๆเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับก็น่าเสียดายนะเกมเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยยิงประตูได้แล้วก็ฟอร์มกำลังดีซะด้วยซ้ำแต่ว่าก็เจ็บไปนะครับส่วนรายล่าสุดครับคือมิคาโลมูดริกนะครับผมปีกจรวดเจ้าของความเร็วอันดับสองของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลที่แล้วนะครับ สามสิบหกจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่าพอเปิดมาฤดูกาลนี้ฟอร์มนั้นก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้างอะไรเหมือนในช่วงของ pre-season นะครับส่วนมูดริกเนี่ยมีการรายงานว่าเจ็บในช่วงของ session การซ้อมนะครับก็เลยไม่ได้มีชื่อเกมล่าสุดอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าเกมเจอกับลูตันคืนนี้อาจจะได้เห็นนอนี่มาดูเอเก้เล่นเป็นริมเส้นกระชากลากเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะเชลซีครับที่เจ็บกันเป็นสิบคนพักกันไปยาวๆเห็นแล้วน่าปวดหัวแทนโพเชตติโน่จริงๆครับคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้คอมเมนต์กันมาได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามคุณด้วยกันสวัสดีครับ